ไม่โอนเงินทุกกรณีก่อนที่จะเห็นรถและเอกสารตัวจริงกันนะคะ ช่องนี้เป็นห่วงทุกคนค่ะ
มาดู Nissan Cefiro กันครับ A33 นะครับ คันนี้รถปี 2002 ครับ ข้อมูลที่เจ้าของลงไว้ก็คือเกียร์ออโต้เคยติดแก๊สครับ แจ้งยกเลิกหรือว่าถอดออกหรือยังก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ต้องสอบถามหรือดูในเล่มดูครับ ขายตามสภาพเบาะคู่หน้าไฟฟ้า แต่เบาะคู่หน้าทั้งสองก็คงจะต้องทำใหม่ปรับปรุงนะครับ ภาษีปี 69 เอกสารเล่มพร้อมโอน ขายเงินสดครับ ข้อมูลเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้เลยนะครับ อันดับแรกขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นครับ มีจริงหรือไม่สภาพต่างๆ เป็นยังไงตรงปกหรือไม่ ขอดูเล่มครับ ตรวจสอบรายละเอียดในเล่มทุกอย่างให้ครบถ้วนให้ชัดเจนครับ ราคาเจ้าของเปิดไว้ 39,000 บาท ก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเคยติดแก๊ส ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเบาะคู่หน้าที่ต้องทำนะครับ ก็ตรวจสอบอย่างอื่นแล้วก็ต่อรองราคากันที่หน้ารถครับ โอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถเท่านั้นนะครับ คันนี้อยู่แถววัดบางไทรใหญ่นนทบุรีครับ ไปดูรถตรวจสอบรถและเอกสารให้ครบถ้วนให้เรียบร้อยค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันนะครับ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปครับ เพิ่มเติมสำหรับคันนี้ครับ เคยติดแก๊สถ้าถอดออกแล้วอุดแล้วจะให้ดีคือเปลี่ยนท่อ ID ท่อร่วม ID นะครับ ซึ่งจะมีงบประมาณอยู่หลายพันอยู่ครับ ลองเอาส่วนนี้ไปต่อรองราคากันดูนะครับ มาดู Toyota Camry 2.4 Hybrid กันครับ รถปี 2009 ครับ คันนี้จดปี 2014 ครับ ลากจดไปตั้ง 5-6 ปี โอ้โห รถเกียร์ออโต้ ตัวรถเดิมหน้าหลังเดิม รถไม่มีชนหนักจมน้ำ รถเข้าศูนย์ตลอด อันนี้ดีครับ ขอ book service แล้วก็เช็คที่ศูนย์เลยนะครับ ภายในสวยสะอาดเบาะหนังสีครีม แอร์เย็น วิทยุ JVC ใช้งานได้ สีสันเต็มมีริ้วรอยบ้างตามการใช้งาน ล้อแม็กขอบ 16 ยางสวยๆ ปี 21 อันนี้คงต้องเปลี่ยนแล้วมั้งครับ เรื่องยางนี่แล้วก็เอาเรื่องยางนี้ไปต่อรองกับเจ้าของดูด้วยนะครับ รถประมูลเล่มพร้อมอันนี้เขาบอกมาเลยนะครับว่ารถประมูลครับต่อรองกันดูพอสมควรนะครับ พรบและภาษีไม่ขาด 1 พฤษภาคมปี 69 ครับ ขายเงินสดลดได้กรณีจัดไฟแนนซ์เพิ่ม 30,000 บาทครับ เรื่องจัดไฟแนนซ์ไปคุยกับเจ้าของเอาเองนะครับ แล้วก็ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นกันก่อนเลยครับ มีจริงหรือไม่สภาพต่างๆเป็นยังไงตรงปกหรือไม่ ขอดูเล่มขอดูเอกสารการประมูลครับ ตรวจสอบทุกอย่างให้ครบถ้วนแล้วค่อยไปดูรถตัวจริงกันนะครับ ราคาเจ้าของเปิดไว้ที่ 169,000 บาทครับ สนใจก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถครับ รถอยู่ลาดกระบังสนามบินสุวรรณภูมิกรุงเทพมหานครครับ ดูรถตรวจสอบรถให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถเท่านั้นครับ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติม เบอร์โทรของเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปครับ คันนี้ยังมีสิ่งที่ต้องแนะนำเพิ่มเติมครับ ก็คือแบตไฮบริดนะครับ ตรวจสอบดูด้วยว่าเปลี่ยนมาตั้งแต่เมื่อไหร่ เปลี่ยนหรือยัง อายุจะประมาณเท่าไหร่ต้องเช็คดูนะครับ เพราะว่าแบตไฮบริดมีราคาค่อนข้างสูงครับ อันนี้ก็อาจจะต้องเอาไปไว้ในส่วนของการต่อรองราคากันด้วยนะครับ มาดู Toyota Camry อีกคันครับ เอาไว้เปรียบเทียบและเป็นทางเลือกครับ คันนี้เป็น 2.0G รถปี 2007 ครับ รถสภาพดีมือเดียวตั้งแต่ออกป้ายแดงซื้อเงินสดครับ รถพร้อมใช้ service มาหมดแล้ว รถขับดีมาก ถ้าพร้อมใช้ service มาแล้วนี่ดีเลยนะครับ ไม่ต้องไปเสียเงินเพิ่มเติมหลังจากซื้อครับ ก็ต้องตรวจสอบกันดูให้ดีๆนะครับ ใช้น้อยเลขไมล์ 244,000 กว่าครับ service ท่อยางวาล์วน้ำระบบความร้อนตั้งวาล์วล้างลิ้นมาใหม่แล้ว เช็คถ่ายน้ำมันเครื่องให้แล้วเอาไปใช้ต่อได้เลย จอ Android ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบ ภายในสภาพใหม่ไม่โทรม เอกสารครบพร้อมโอน ภาษีปี 69 ขายเงินสดเท่านั้นครับ เจ้าของระบุไว้ ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นครับ สภาพต่างๆเป็นยังไงตรงปกหรือไม่ แล้วก็ขอดูเล่มครับ ติดแก๊สหรือไม่ เคยติดแก๊สหรือไม่ รายละเอียดต่างๆในเล่มทุกหน้าดูให้ครบถ้วนครับ ราคาเจ้าของเปิดไว้ที่ 129,000 บาท สนใจก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถครับ ไปดูรถไปตรวจสอบรถและเอกสารให้ครบถ้วนให้เรียบร้อย ค่อยทำสัญญาโอนเงินซื้อขายจ่ายตังค์กันที่หน้ารถครับ รถอยู่สัตหีบชลบุรีครับคันนี้ ท่านไหนต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของได้โดยตรงครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น เบอร์โทรเจ้าของให้ไว้แล้วในคลิปครับ ข้ามมาดูฝั่งยุโรปกันบ้างครับ Mercedes-Benz C180 โฉม W203 ปี 2003 ครับ พร้อมป้ายประมูลครับ ถ้าเป็นป้ายกทม ป้ายนี้ก็คงจะราคาเท่ากับใช้รถฟรีเลยนะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินครับ เกียร์อัตโนมัติ เครื่องเกียร์ดี ช่วงล่างแน่น ยางดี ดอกเต็ม ล้อแม็กบาบัสขอบ 18 ครับคันนี้ แบตเตอรี่ใหม่ ภายในสะอาด แอร์เย็นๆ เพลงนุ่มๆ รถสวยสภาพดี ภาษีปี 69 ครับคันนี้ นี่คือข้อมูลที่เจ้าของลงไว้นะครับ ลงไว้ไม่เยอะก็ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นกันก่อนครับ มีจริงหรือไม่สภาพต่างๆ เป็นยังไงตรงปกหรือไม่ ดูรายละเอียดของรถให้ครบถ้วนครับ แล้วก็ขอดูเล่มผ่านวิดีโอคอลด้วยนะครับ ตรวจสอบทุกหน้าของเล่มให้ครบถ้วนให้เรียบร้อยครับ จากนั้นค่อยแวะไปดูรถตัวจริงกันครับ คันนี้อยู่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ อำเภอไหนก็ลองสอบถามกันดูแล้วก็แวะไปดูครับ ไปตรวจสอบรถและเอกสารให้ครบถ้วนให้เรียบร้อย ค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถครับ ราคาเจ้าของเปิดไว้ที่ 105,000 บาทครับ ต่อรองกันที่หน้ารถกันเลยครับ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมสำหรับคันนี้ ติดต่อเจ้าของได้โดยตรงครับ ตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปเลยครับ Mercedes-Benz C180 อีกคันครับ คนละสีครับ คันที่แล้วสีดำ คันนี้สีบรอนซ์เงินครับ เป็น C180 เหมือนกัน รถปี 2003 เหมือนกันครับ ก็เปรียบเทียบกันดูนะครับ เครื่องยนต์เบนซิน เกียร์อัตโนมัติ ขายรถบ้านไม่มีชนหนัก สภาพพร้อมๆ เอกสารชุดโอนพร้อม กุญแจ 2 ดอก ภาษีปี 69 มีประกันภัยชั้น 3 เครื่องเกียร์ช่วงล่างสมบูรณ์ สีภายนอกต้องเก็บกันชน ไม่แน่ใจว่ารูปที่ถ่ายมามันกันชนเหรอครับ มันน่าจะเป็นฝากระโปรงหน้ามั้งครับ ก็ลองขอวิดีโอคอลตรวจสอบกันดูอีกทีนึงนะครับรายละเอียดต่างๆของรถไม่ว่าจะภายในภายนอก ภายในเจ้าของบอกว่าสวยสะอาดมาก เบาะคนขับ 1 ชิ้นต้องเก็บนะ ผมว่าต้องเก็บทั้งคนขับและข้างคนขับนะครับ ก็ลองดูครับไปตรวจสอบกันดูอีกทีหนึ่ง เลขไมล์ 280,000 ครับ ยางมิชลินปี 2005 ยางยังใหม่ๆอยู่นะครับ ราคาต่อรองได้ ราคาที่เจ้าของเปิดไว้คือ 98,000 บาทครับ ก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถครับ รถอยู่ลาดพร้าว 87 กรุงเทพมหานครครับ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติม ติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ โอนเงินซื้อขายจ่ายตังค์ทำสัญญาที่หน้ารถเท่านั้นครับ งวดนี้เรามาดูอัตราสิ้นเปลืองของ Mercedes-Benz C180 ที่เป็นโฉม W203 กันครับ ในเมือง 9-10 กิโลลิตรครับ นอกเมือง 13-14 กิโลลิตร เฉลี่ยโดยรวมแล้วก็คือ 11-12 กิโลลิตรครับ อันนี้เป็นค่ามาตรฐานของโรงงานนะครับ เอามาใช้จริงก็อาจจะลดลงไปอีกประมาณ 1 กิโลลิตรครับท่านไหนสนใจรถรุ่นนี้อยู่ก็เก็บข้อมูลเอาไว้ประกอบการตัดสินใจในการเลือกซื้อรถกันดูนะครับ อย่าลืมครับ ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ พร้อมกับทริคเด็ดๆดีๆ ที่จะมาพูดให้ฟังกันทุกวันครับ